อย่างนี้แหละ พึบ Hi เพื่อนสวัสดีครับ domkao นะจ๊ะวันนี้จะมากินไข่เวียดนามนะครับผมวันนี้เป็นครั้งแรกเลยนะครับผมที่เราจะไปกินไข่เวียดนามกันนะเพื่อนนะวันนี้จะเป็นหนึ่งวันนะครับผมที่มีความแบบตื่นเต้นปนแบบกลัวๆปนแบบตื่นตัวนิดนึงนะเพราะโดมไม่เคยกินมาก่อนเลยนะครับผมนี่คือครั้งแรกเลยกับไข่เวียดนามนะครับผมไข่ลูกเป็ดอ่อนไข่เป็ดอ่อนนะครับผมก็จะมีชื่อเรียกหลายชื่อนะไข่เวียดนามคืออะไรไข่เวียดนามคือไข่ที่ถูกทำการฟักให้มีลักษณะเป็นตัวเป็ดเป็นลูกเป็ดอ่อนนะครับผมถ้าเพื่อนเห็นใกล้ๆดึงอันนี้จะเห็นชัดเลยนะครับผมนี่คือไข่ลูกเป็ดอ่อนนะครับผมส่วนที่เพื่อนๆเห็นสีดำๆนี่คือน่าจะเป็นส่วนตัวส่วนขนส่วนหัวแล้วก็เป็นลูกเป็ดที่เขากำลังฟักเป็นตัวอ่อนๆเลยนะครับผมซึ่งเขาทำการกินอย่างนี้นะเพื่อนโดมเองก็ไม่เคยกินนะโดมไปทำการ search ดูว่าเขาแบบไข่เวียดนามคืออะไรแล้วเขากินยังไงคือเขากินกันแบบอย่างนี้เลยนะครับผมเป็นตัวอ่อนๆที่มันเห็นอยู่ข้างหน้าเนี่ยแหละครับผมก็เลยมีความรู้สึกว่าแบบใช้เวลานิดนึงนะในการที่โดมจะทำใจว่าแบบเราจะต้องมากินเมนูนี้นะครับผมเพราะไม่รู้จะแบบรสชาติจะออกมาเป็นไงเนาะเดี๋ยวเรามาทำการลองกันเลยดีกว่านะครับวันนี้เรามีน้ำจิ้ม3สีนะครับผมน้ำจิ้มสีแดงพริก100 เม็ดอยู่ข้างหน้านะครับผมน้ำจิ้มซีฟู้ดสีเขียวแล้วก็น้ำจิ้มไก่นะครับผมน้ำจิ้มโปรดโดมเองนะแล้วก็ผักมากมายนะครับผมมาครับลองดูนะ โดยเห็นคนอื่นเขากินกันดูแบบแซ่บๆนะเพื่อนนะแล้วเขาก็กินกันทั้งลูกอย่างนี้เลยอ่ะ ทุกคน เนี่ยครับผมที่เห็นตรงนี้คือมีเส้นเลือดด้วยอ่ะเส้นเลือดแล้วก็จะเป็นตัวนะครับผม มีใครเข้าใจความรู้สึกไหมฮะเราต้องกินกันเป็นตัวอ่อนเลยใช่ไหมเขายังไงเขาแกะกันเหมือนไข่ต้มเลยนะโดมเห็น โอ้โหเพื่อนจ๋า ดูตัวเต็มๆเขาอ่ะ กินแบบไม่จิ้มก่อนนะเพื่อนจ๋า โอ้ยอร่อยเด้อ ก็จะมีความแบบนุ่มอ่ะเหมือนเรากินไข่ต้มที่แบบหอมแล้วก็จะมีความแบบลื่นนุ่มกรุบๆนิดนึงของตัวแบบน้องเป็ดเขาอะแล้วตัวรสชาติเขาดีเลยนะเขาจะหอมมีความหอมหวานอะ เฮ้ยอร่อยอะไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะเพื่อนนะตอนแรกคิดว่าน่าจะแบบมีความน่ากลัวอะไรอย่างเงี้ยแต่อร่อยมากเลยแกฉันมีความอยากรู้แบบตัวสีดำนี่คืออะไรขอแกะออกมาได้ไหม นี่คือหัวน้องเขาเลยนี่เอาน้ำจิ้มซีฟู้ดนี้สูตรโดมนะครับผม พริกราดไปเลย อย่างนี้แหละ อุ้ยน่ากินนะ อร่อย มุต ออกมาทั้งลูกง่ายต่อการรับชม วันนี้เพื่อนจ๋าออกมาเป็นลูกเต็มๆก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมถ้าเพื่อนสังเกตเห็นจะมีเส้นเลือดเหมือนจะมีแบบขนเขาด้วยอ่ะอ๋อคนที่คิดเมนูนี้ก็สรรหานะเพื่อนแต่ก็อร่อยเนาะ แต่ละฟองแต่ละลูกเขาก็จะมีความลักษณะแบบไม่เหมือนกันเนาะนี่เดี๋ยวเอาน้ำจิ้มไก่ราดนะเพื่อนจ๋า อุ๊ย น้ำจิ้มโปรดของเขาเอง คือไปมันไม่เสียงเอี๊ยดเอี๊ยดอ่ะน่าจะเป็นตัวลูกอ่อนตัวเป็ดเขานั่นแหละ ข้างหลังมีส้มตำนะครับผม อร่อย ไข่ลูกเป็ดไข่เวียดนามทุกฟองโดนทำการนึ่งมาเรียบร้อยนะครับผมก็จะเป็นการแบบต้มหรือนึ่งก็ได้นะเพื่อนนะ พอมองใกล้ๆคือเขาจะเป็นอันนี้คือเป็นตัวลูกเป็ดเลยนะครับผมที่เพื่อนเห็นนี่แหละนี่คือตัวน้องเขานะครับผมเขาจะมี4ระยะนะครับผมระยะที่1 2 3 4ระยะ1ก็คือเป็นตัวอ่อนแบบน้อยสุดเลยแล้วก็มีการโตขึ้นมานิดนึง3 4เต็มที่นะครับผมที่เราเอามาจะเป็นไข่ระยะ1กับระยะ2จะเป็นลักษณะตัวอ่อนที่เห็นเลยเอามาทำเป็นอาหารนะครับผมขอเอานี่น้ำจิ้มซีฟู้ด สีเขียวอุ้ยอย่างนี้ก็ดูน่ากินเนาะเพื่อนเนาะวิธีกินก็แกะเปลือกอย่างดมจะแกะมาครึ่งหนึ่งแล้วนะครับผมแล้วก็ทำการฟุบเข้าไปเลยครับ อร่อย รสชาตินะเขาจะเป็นลักษณะแบบกลิ่นอุ่นๆไม่ใช่กลิ่นอุ่นเขาเรียกว่ากลิ่นแบบนวลๆจะคาวก็ไม่ใช่เพราะว่าตอนต้มตอนนึ่งแบบใส่ตะไคร้ใส่เครื่องเรียบร้อยนะครับผมก็ไม่มีกลิ่นคาวจะเป็นกลิ่นพิเศษนะเพื่อนนะก็จะมีความหอม นะครับผมแล้วก็จะมีลักษณะหวานของตัวลูกเป็ดอะที่เวลาเราเคี้ยวแบบตัวอ่อนเขาเนี่ยแหละกึชออกมาเขาจะมีแบบความฉ่ำของตัวลูกเป็ดนะครับผม โอ้ยตัวนี้ชัดไปไหมอะ เฮ้ย แม่ตัวนี้เป็นแบบใช่ไหม เนี่ยครับผมเห็นไหมนี่คือน่าจะเป็นตาแล้วก็เป็นตัวเขาเลยอะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อนนะอร่อยนะครับมีความเกรงใจนิดหนึ่งนะครับแต่ก็อร่อยจังเลยอะ ราดเข้าไป ชึบๆโหอย่างนี้แหละเด็ด นี่ พึบ โอ้อย่างนี้อุ้ยดูดีอะ ขอโทษนะ อร่อย โดยเป็นคนแบบชอบดูอะไรใกล้ๆให้แบบตัวอ่อนๆเป็นแบบเบบีเบบีแบบมีความแบบ นิดนึงนะมันแต่เข้าปากก็รับรู้รสชาติก็จะเป็นอีกเรื่อง อร่อย แต่ตัวเขาจะมีความแบบโตไม่เท่ากันเพราะนั้นนี่ก็แล้วแต่นะครับผมอย่างตัวนี้แทบจะแบบสุกแล้วอ่ะ ไม่สุกเขาเรียกว่าแบบโตขึ้นมาอีกอะสูตรดมนะครับผมไข่เวียดนามกับน้ำจิ้มไก่แบบราดอย่างเงี้ย แซ่บ ราดพริกเข้าไปค่ะ ส่วนด้านในไข่นะครับผมก็จะเป็นอย่างนี้เลยอ่ะ จะเป็นไข่ที่แบบมันถูกทำการฟักอยู่ใช่ไหมเพื่อนแบบเหมือนเส้นเลือดอะไรเงี้ยตัวสุดท้าย <laughs> นี่คือแบบเน้นๆเลยนะเพื่อนจ๋า ตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่แบบใหญ่ที่สุดของความเป็นแบบลูกเป็ดเราอะครับเราก็ราดพริกเข้าไปปุ๊บปุ๊บ อร่อยนะเพื่อนนะพริกเผ็ดๆปังเวอร์ นี่นะครับไข่เวียดนามคำสุดท้ายแล้วนะครับต้องแกะอีกนิดนึง โอเค นี่ครับวิธีกินก็บึ๊บเข้าไปเลยครับ กินกับผักกินกับส้มตำคือเวอร์อร่อยเวอร์ ขอบคุณครับ วันนี้ดมลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับทุกคน